อันนี้แม่นผักหยังพี่น้อง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกแหน่จ้ะ สาวปลาบ่ฮู้จักชื่อ เทื่อแรกเคยกินคือกันพี่น้อง เอ้า ลองเบิ่ง แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินตำกุ้งใส่บักกอกพี่น้อง มาอีกแล้วจ้า เมนูนี้กินจั่งใดก็บ่เบื่อพี่น้องจ้า มาจ้า ผักมาแบบเป็นสวนเลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะ มีแต่งามๆ ผักปลูกเองเด้นี่พี่น้องนี่ อีย่าเข็มกับอีย่าอ่อนฝากมาให้ ฝากมาให้หลานไพร่ถ่ายคลิปจ้ะพี่น้องจ้า ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ อีย่าก็ได้กุ้งมา สาวปลาก็ตำเท่านั้นตั๊วพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เหนียวตุ้ยๆ คือเก่าจ้ะ อุ้ย มา มาพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา ป๊าด แซ่บ เอ้า ป๊าด ว่ามันลืมช้อนมา พี่น้อง ลืมช้อน ผักอันนี้กินแซ่บๆ กินสดๆ ก็แซ่บ กินแบบนึ่งแบบลวกก็แซ่บ หวานสวย แบบ ผักปลูกเองแบบปลอดสารพิษเลยพี่น้อง ป๊าด อันนี้แม่นผักหยังพี่น้อง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกแหน่จ้ะ สาวปลาบ่ฮู้จักชื่อ เทื่อแรกเคยกินคือกันพี่น้อง เอ้า ลองเบิ่ง มันสิหอมๆ แหน่จักหน่อย แซ่บ ลืมซ้อนมาพี่น้อง ป๊าด ผักอันนี้แซ่บอีหลี เผ็ดอยู่เด้อล่ะ พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ ผักใหม่ๆ สดๆ มื้อนี้พามากินผัก บ่แม่นกินตำกุ้งเนาะจ้ะ ผักหลายคักแน่ โอ้ย สะออนผักอีหญ้าเข็ม เด็กน้อยนอนได้มื้อนี้ แซ่บอีหลี บ่กระโดดเด้อพี่น้อง หวานบักกอกหลาย อู้ พี่น้อง คักคักคัก ผักชีลาวอ่อนๆ โอ้ สุดปัง ผักอีโปะก็งามๆ เอาข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บอีหลี ผักอื่นกินบ่เบิด ถ้ากินเบิดนี่ก็จักสิไปขี้ใส่ไสล่ะพี่น้องเนาะ ป๊าด เมนูมื้อนี้คือแซ่บ บ่อยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินได้เด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า